วันนี้เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่ภูผายลนะครับ มีประมาณ 10 กว่าคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่นู่นครับ
ไป let's go หมดโต๊ะหมดโต๊ะ พร้อมยังครับพร้อมยังนี่ <laughs> สายธรรมครับสายธรรมเย้เค ใกล้ถึงแล้วนะครับ เราใกล้ถึงแล้วนะครับ เราเริ่มเห็นภูเขาแล้วนะครับผมตรงนั้นน่ะ อันนี้ซื้ออะไรเนี่ย ซื้อโค้ก เยอะ กู้ภัย เคโคตรเยอะ นะครับโอ้ถือแล้ว ซื้ออะไรครับเนี่ย <laughs> ไปเดินทางต่อครับ ไปไป ถึงแล้ว สักบาทฮะ
พ่อก่อน
เอาละทางเลยวะ
เฮียหนักกระเป๋า โอ้โคตรหนักเลย พวกเดียวกัน
เข้ามาถึงกันแล้วนะครับทุกคน เราจะไปหาที่กางเต็นท์กันนะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับ กลุ่มพวกเราก็เดี๋ยวเจอกันตอนได้ที่กางเต็นท์เลยนะครับ
จุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ ทำอะไรครับนี่ เฮ้ย คุณเมฆคุณทำอะไรครับคุณเมฆ
Boss Say Racing นะครับ กางเต็นท์
ทำการบอกว่าเต็นท์ กางไปครับทำงานไปครับ เฮีย เฮ้ยมันหลุดไหมเนี่ยตรงนี้มันหลุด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  ตรงนี้หลุดตรงนี้หลุด เนี่ย
มันจะเข้ากับเพื่อนเหรอเพื่อน
ก็กลุ่มของเราก็ถือว่าได้เป็นลานกว้างนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะทยอยกันเข้ามานะครับ ก็ยังกลุ่มผมก็ยังมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะ อีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะมากัน น่าจะครบนะครับ ประมาณ10กว่าคน โอเค บรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆ
นี่กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ดูเพื่อนกำลังกางอยู่ เสร็จปาว่าไงครับ โอ้มีกล้วยนะ <laughs> ทางนู้นเสร็จยังครับทางนู้นครับ สุดเขตประเทศไทย <laughs> ในเสบียงผมก็มีมาม่านะครับ มันเป็นมาม่าครับนะครับ แล้วก็มีกาแฟนะครับ นี่ ตอนนั้นเรามี เดี๋ยวไปดูตอนเย็นนะครับว่ามีอะไรนะโอเค จัดไปวัยรุ่น อันนี้กำลังเด็กๆกำลังทำพี่อะไรกันครับ นอนจะค้นนะเต้นนะ
นอนสี่คน
เสือ
กาแฟด้วยนะครับวันนี้นะ เย็ด
ว่าแล้วคือเอาใจกูแน่แม่ เดี๋ยวพอ
กูเหงากูตายทั้งเป็นเลย
เอาหน่อยดิเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เสียบเอาก่อนเลยเสียบเอาก่อนเลย
คือมันนี่นะ ในบอกเอามาอุ่น
เย็ด
โอ้กาแฟตอนเลยเฮียคุณว่าสีแบบนั้น
กินไหมเนี่ย
กิน
เอาก็กู
กินไหม
ใครกินบ้าง
บอกอยู่ก็เอากาแฟเน้น
เดี๋ยวรอดูเสบียงเราครับ
ถ้าอุ่นร้อนๆได้ยิ่งได้กว่านี้
เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเราย่างนะครับผม อะไรครับตรงนั้นนะครับเฮ้ยแม่งเรืองแสงเฮีย
ต้องวางก่อนใช่ไหมเนี่ย
เย็ด
เฮ้ยกินแม่งเหม็นชิบหายเลย
เปิดไว้ทุกคน
ต่อเรื่องแห้งพอดี
เรามี
พอดี
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวมาก่อนมันเลยเทียเสียทัน
เฮ้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้เหี้ยแล้ว
ไปแล้ว3 ตัว
เห็ด ไม่เล่ๆดีนะผมเป็นกู ไม่ใช่กูเขา กูว่ากูจะซื้อมาไว้เพื่อกินตอนเช้าพอได้นี่เนาะ
กินยังตอนเช้า
เอาน้ำพอ
เดี๋ยวครับจะได้อัน
เติมใหม่ปะ
เดี๋ยวถามทีหลังครับบัง เอาเนื้อลงหน่อยครับ
แซ่บโยให้เจียวกู
บ่ พูดตรงๆพูดตรงๆไม่หลอกกัน
โคตรเค็มเลยเฮีย
มาครับหมูมาลงครับ เย็ดให้เอาลงก่อนนี่ กินได้แล้วเนี่ย
มันจะมีเนื้อลายตอนใหญ่3 ตอน
ขอขึ้นมาให้กูด้วยเขาอยู่บ่ค่ะ
มึงไม่ได้แกะถุงแม่นบ่
แกะแล้ว
แกะเลยไทย
บางอันก็บริแกะ
แกะถุงแล้ว
ว่าแล้วคิวยังเหรอ
โอ้ บ่ขาด นางเกาะบ่
ทอด
บ่แม่นอันนี้เนี่ยรถเก่า
นี่จะได้กินแล้ว เอาออกเลยเอาไปใส่ชุดใหม่วางรถ
เนี่ยใส่จานเนี่ยก็ได้
เอาจานมาจานมา
จานไปกินเนี่ย
เดี๋ยวออก มาเอามา
จัดไปจัดไป
โรน้ำแข็งก่อนวะ มันกินอะไรเหรอมีรอเขาขึ้นมา
จัดไป
จะไปไม่ได้ จากโทรศัพท์กูอยู่ใส่
เย็ดคนอร่อยเย็ด
โอ้มาป่าชั่วโมงละเข้าเนื้อนะ
เป็นคนหมักมันทำอร่อย
นี่กับบอสเซนะครับ เจอช่อง Boss Say ครับช่องแฟนครับ เบอร์ซื้อยัง วัยรุ่น100 โลนะครับ พี่น้องท้องเดียวกัน
น้องคอยกัน
อุ้ย
ตกใจหมด นึกว่าอะไร เหลือบตายเลย
เอ้ยดีว่ะปาล์มพงตีมเลยข้างล่าง
มันเป็นอย่าง มึงกินมาหมดอยู่ กูจนเททิมมาแล้วกินเลย
เส้นมาม่ามือละบ่
เออ
กูไปซด
อร่อยเฉย
ยังมาโคกทำ
อร่อยเฉย
อร่อยเสย
ชิมไหมครับชิมไหมครับรอบสองชิมไหมครับ
ไปไหนไปไหน
จะได้จะไปไหม
ส่งไฟดิ
ว่ามาม่ามากูจะได้ต้ม
เอายิงยิงยิงมาเลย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  เอามาเอามาเอามา
โคตรอร่อยครับน้อง
โอ้เก็บหมดเลยวะ
อร่อยเฉย
มันไม่ตกลงโป่งไหม
ปัง
โป่งเลยบ่ มึงแต่งอะไรแต่งให้มันหมด
นี่สีแดง
สีแดง
3,500
ก็ไปตามขึ้นมาเนี่ย
นะครับ ไม่บอกข้าวปุ้นหรือมีกะทิ
เออบอกแล้ว ไม่ขอบคุณ
มีกะทิ อร่อย มีกะทิ จับไปดิจับไปดิ เอาจัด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 ดิจัดดิ
นี่ครับ
แม่งเรืองแสงเฮีย จัดไป จัดไปครับคำโอ
ครับ
เย็ด มันหิว มันหิว มันหิวเลย
แซ่บ
พริกเต็มคำ กระเทยบ่
ก็กินเสร็จก็จะเข้านอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ
2,000 years later.